เอาสวัสดีครับสวัสดี FC บ่าวเอียทุกคนทุกท่านนะครับผม มื้อนี้บ่าวเอียเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับผม ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับผมที่ตั้งนะครับผมก่อนสิฮอดบ้านสว่าง ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม หรือว่าเอื้อนอีกตลาดหนึ่งตลาดไดโนเสาร์นะครับพี่น้องท่านใดที่จะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับผม เข้ามาบ่ต้องเช้าปานใดก็ได้นะครับผมงัวเขาสวยอยู่นะครับพี่น้อง เปิดทุกเสาร์วันศุกร์นะครับผม ผู้ใดอยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขาย งัวหลายนะครับผม
โอ้ยน้ำเย็นไว้พี่นะ
เอา พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จักหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอาเข้ามาเบิ่งตัวแรกแหกมันก็เมียเราเบิ่ง
เออของแม่อ้วน
ห้องไรปานใดก็เมีย
55ครับ
55
ไอ้ลุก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 
เอา55โอ้เมียบักใหญ่นะครับผมย้อนแสงจักหน่อยขออภัยนะครับพี่น้อง บั้นท้ายสวยนะครับผม เม็ดสีเข้มๆแก่ๆนะครับผม55ราคาห้อง เอา ต่อรองเพิ่นเอานะครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดนะครับผมราคาเว้า ไว้พอได้ ต่อรองกันนะครับผม55ราคาห้อง ลูกตัวใดเมีย
เออ
ได้ลูกมาตัวแล้ว
แล้วลูกสองตัวครับ
ได้ลูกมาสองตัวตัวที่สามในท้องผ
ครับ ครับ
สมกาเลตไว้เนาะเมียเนาะ
ครับกะเล็ด
เอา ใบเบอร์หลอดมาแล้วพี่น้อง ผสมเจ้ากาเลต KF68 นะครับผมราชางัวงาม เอา กาเลต KF68 ผสมวันที่24เมษายน 4 เดือนหนึงแล้วตัวนี้แม่
ครับผ่านแล้วครับผ่านเมื่อวันที่24
เอา คานรอบแล้วนะครับผม
ผ่านรอบแล้วบ่ขึ้นบ่ยังแม่ตรวจเช็คเรียบร้อย
เอา บ่มีขึ้นนะครับผม
ครับบ่มีขึ้นเชือก อ้วน
งัวเชื่องเนาะแม่เนาะ
เชือก
ประกันตำหนิให้เนาะแม่เนาะ
จับได้บายได้
เอาจับได้บายได้
นี่คือคนขายงัว
เอาผู้หญิงขายงัว ผู้หญิงจับได้บายได้ก็
แม่อ้วนงัวงาม
ถือว่าโอเคนะครับผมถ้าผู้หญิงจับได้บายได้ ลูกหลานเฮาอยากจูงอยากหยังไปก็สบายแล้วครับผมบ่ฟึดบ่ฟัดใส่
แม่บ้านมาซื้อให้แม่บ้านเลี้ยงโอ้
เอา งามๆสีแดงๆจัดๆนะครับผม
กันตำนี้
งัวเชื่องอีหลีพี่น้องเบิ่งแม่เราจับลวดนะครับผมส่วนสูงประมาณ145ได้บ่แม่
ครับได้แม่นี่สูง150
เอา แม่เราสูง150นะครับผมงัวเพียงคิ้วนี่แม่เรานะครับผม เอาตัวแรกแหกมันเปิดมางามๆให้พี่น้องนะครับผม55เนาะแม่ราคาห้อง
ครับ
55,000ปล่อยห่างก็งามนี่เด้พี่น้อง ลูกสามในท้องนะครับผมถ้ามันติด กับทุกได้เงิน70,000กว่าพุ่นแหล้วแม่นบ่แม่
ครับ
เอาแม่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
080
080
335
335
2359
2359 แม่อ้วนงัวงาม
ครับ ครับโทรมาเบอร์นี้ละครับ
เอาพี่น้อง ไกลๆนะครับผมแม่เราอยู่นามนเนาะแม่เนาะ
แล้ว ครับ
เอา งัวงามทางอำเภอนามนนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆนะครับผม
ครับผม
เอางัวงามทางนามนนะครับพี่น้อง เอาขยับมาเบิ่งแม่ลูก
เออแม่ลูกไว้เป้า
เอา แม่ลูกนะครับผม เอาเป็นตัวร่องกันแล้วพี่น้อง53ได้ลูกตัวเมียโอ้ ลูกบูดีนะครับผม
แม่เป้า
53ราคาห้อง
เออแม่เป้าจ้าแม่เป้า
เมียสูงไรบ่ได้แม่
ประมาณ135
135 เอาตีต่ำๆเลยนะครับผม
จ้า แม่นตีต่ำๆเลย
ตำสายตาเอกเบ้าเอกว่าสูงคักอยู่นะครับพี่น้อง37 38อยู่นะครับผม
จ้า
เอาตีต่ำไว้นะครับเครื่องเพียดอมนะครับพี่น้อง โอ้53บ่แม่
55จ้า
โอ้ห้อง55มองเอา
จ้าห้อง 55ผมนี่ ลูกแรกจ้าลูกแรก
โอ้งัวได้สดนะครับผม ได้สดๆอยู่นะครับผม พ่อตัวร่องนะครับพี่น้องแม่ก็ได้สดดี ลูกก็งามดีนะครับผม55ราคาห้องนะครับผม ขิ้งสดขิ้งเหลี่ยมดี โอ้ ส่วนสิเกี่ยวเขาให้ลูกคือสิงามครับเนาะแม่เนาะ
จ้าให้ลูกดีจ้าให้ลูกงาม
เอา ลูกหลอดหรือลูกโค้มตัวนี่แม่ ลูกหลอดหรือลูกโค้มตัวครับ
อันลูกหลอดซะดอก แม่บ่จักพ่อมัน
ลูกหลอด แต่ว่าบ่มีใบ
จ้าบ่มีใบ
เอาลูกหลอดมากนะครับพี่น้องแต่ว่างามนะครับผม เอาหญ้าผู้ใดกำลังปงกันแท้กำลังไหลเอาคู่นี้ไปเลี้ยงนะครับผม
จ้า
55ต่อรองได้
จ้า55 ต่อรองได้
เอา แม่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
097
097
352
352
1948
1948
จ้าแม่เป้าน้ำมนต์
แม่เป้าหน้ามนเอา
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆนะครับผม
จ้า
ว่างามทางพี่น้องหน้ามน เอาขยับเข้าไปตัวนะครับผม เอาขยับมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง เป็นงัวพ่อสีนะครับผม พ่อสีคนเดิม
สี
เอาพ่อสีสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอาพ่อสีคนเดิมเพิ่มเติมคืองัวเขานะครับพี่น้องมื้อนี้
คืองัวงาม
เอา
โอ้ยหน่อย
ลืมความเว้าแล้วบ้าเวก็ได้
เห็นว่ากัน
ฟังไรมาไหนแล้วพ่อ
73ตัว
73เอา
ก็ดูขายใจให้ไงขายลูกขึ้นก็ขายตัว
แม่เขาลูกเขา ตัวเมียยามดีใหญ่ดีนะครับพี่น้อง ขนาดลูกดูดนมยังบ่จ่อยเนาะพ่อเนาะ
บัว
เอา73ตัวดูเว้าดูก็ลดลงอีกนะครับพี่น้อง
ให้นี่ลุกขึ้นสับปะรดพูด
เอา
ยังเป็นคน ขายไง
งามนะครับผมเป็นเมียเขาสูงประมาณ147บวกนะครับผม พอแล้ววัดแล้วนะครับพี่น้อง บันไทยเต็มๆนะครับผมลูกสาว ลูกพ่อได้แล้วพ่อนี่ ลูกคมตัวมาเอาพี่น้องอยากได้ตัวไม่ตัวหนาก็ ไปผสมเอานะครับผมอยากได้หลอดอยากได้พ่อได้ไปผสมเอางัวขาวจังซี่ ทางคนว่าทรงลูกแดงบ่นะครับแดง
แดงได้นี่มันเล่นขนาดลูกหลงมันยังแดงเลยนี่
แดงนะครับผมเดี๋ยวใบพาไปถ่ายเบิ่งนะครับผมคอก
รับประกันวัตถุยางตัว
ไอ้เบ้าเยนะครับผมลูกซีไว้แดงนะครับผม
นี่ยัง รับขึ้น
เอา73แล้วพอเนาะราคาห้อง
ยัง
เอาชมเบิ่งต้น
บ่รับขึ้นแต่ว่าราคามันถูกล่ะ
เอา ลูกใหญ่มาเมียอยากขายเนื้อก็ขายนะครับพี่น้อง
โอ้ขายเนี่ยบ่รุด40,000กว่าดอก
เมียก็ใหญ่นะครับผมประทัดหลังสวยงัวจึงเชียงเนาะพ่อสีเนาะ
แม่น
เอางัวเชียงนะครับผม เอา ผู้ใดอยากได้ก็พ่อสีนะครับผม
โอ้ติดต่อเลย
ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อบัดนี้
092
092
55
55
266 38
26638
แม่น
เอาพ่อสีคนเดิม
มีคนเดิม
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
พวกงาม
เอา พ่อสีคนเดิมนะครับพี่น้อง ขยับมาเบิ่งท้ายตลาดนะครับผม เอาเป็นเมียสาวน้อยนะครับพี่น้อง
เครื่องรถไป งวดไหลเรื่อยๆๆฝนก็ตกน้ำบัดนี้
ห้องไรวันนี้ครับไอ้เมียสาวน้อย
สาวน้อยว่างไว้เศร้าเจ็ด500
ตัวละ27
ครับ
เอา
แม่นเบิดครับเป็นปุ่นไหลมาเลยตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวละ27,500นะครับผมไล่เองแต่ตัวหุ่นมา เอา
แม่โปมันลงมาเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กับราคาซ้ำกันไว้
กันครับ
เอา ผู้ใดมักน้อยเอาน้อยผู้ใดมักใหญ่เอาใหญ่27,500เอาราคาห้อง
ต่อรองได้โทรมาต่อรองกันเลย
ตัวนี้แยกลูกกันไปบ่ครับ
นี่ครับลูกมันครับ
โอ้นี่ลูก
ครับ
เอาอยากแยกก็แยกอยากเอาใส่กันก็เอาลูกตัวข้อไล่นะครับผม
แยกก็ได้
ถ้ายกกันไปก็สิประมาณ50,000น้อยๆหน่อยเนาะ
หาจะกลัวครับ
เอา50,000น้อยๆนะครับพี่น้องขยับมาเบิ่งตัวแดงบ่มีกานี่ตัวนี้ก็27ว่าติครับ
ครับผม
เอา โอ้เอาไปเฮ็ดเขาแต่งเขาไว้คือสิงามนะครับผม
แตงออกครับแตงออกงามปวด
27,500นะครับผม
แตงบ่มีหมูติมเลย
ยานุ่มแล้วน้อยเนาะ
ยายแล้วครับยายแล้วครับ
เอา ประทัดหลังคุยหลังเป็นเส้นดำเลยนะครับผมแดงเข้มดี ลูกหลอดบ่อย
ลูกหลอดครับลูกหลอดครับ
เอาลูกหลอด ประมาณจักเดือนหน่อยพอ4 เดือนไปซ้ำนี่
ตัวนี้3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าเอา
เขา4 เดือนแล้วนะ ประมาณนี้ละ
งัวแยกเมียมาเร็วจักหน่อยนะครับพี่น้อง เมียแยกเมียเพิ่นมาเร็วจักหน่อยหน่อยเนาะ
แยกได้2 อาทิตย์แล้วครับ
เศร้าห้องแล้วเนาะ
เศร้าแล้วครับเศร้า
เอางัวเศร้าห้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเอาไปก็ เศร้าห้องแล้วนะครับผม โอ้งามดีนะครับผม27,000ราคาห้องซื้อนะครับผมมักก็โทรมาต่อรองกับไว้เราเบิ่ง นะครับผมสิส่งไกลส่งไกลโทรมาถามกันเบิ่ง เอาฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยได้บัดนี้
06531
06531
91570
91570
ครับ
ไอ้หยังครับ
นอกผักดีฟาร์มครับ
นอผักดีฟาร์มงัวมาทางไหนครับหมองเฮา
ชื่นชมครับชื่นชมครับ
ชื่นชมสารคามนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆนะครับผม เอาขยับเข้ามานะครับพี่น้อง สวยหลายกล้วยก็ฮ้อนคนก็ฮ้อน ห้องไรวันไหนพ่อแม่ลูก
71ได้
86
71 71
โอ้ 71โอ้เบาเอไปเพิ่มราคาให้พ่อให้คนนะครับผม
71,000 70,000
71,000ราคาห้อง
แม่นราคาห้องไอ้
ลูกแม่ลูกผู้พ่อ
ลูกเถิกไอ้ลูกเถิก
เอาลูกตัวผู้
ลูกเมียเบิดเนี่ยต้องลูกเถิก
นอนหลับแล้วนะครับพี่น้อง
ลูกแรกลูกแรก
ได้สดอยู่นะครับผม 71,000นะครับผมราคาห้องพี่น้องต่อรองเพิ่นเอานะครับผม แม่ก็อยู่สูง150บวกนะครับผม ได้สดนะครับผมลูกตัวแรก ท่านใดที่กำลังมองหาลูกตัวแรกนะครับผม เอา 71,000นะครับผมตลาดผู้ดินก็ งัวเลี้ยงเขาหลายนะครับผมพี่น้องท่านใดที่เขามา จับใจซื้อขายกับเขามาได้นะครับผม สิหางัวไปเลี้ยง
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองในเบิดมือเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้เบิดมือก็พอ
เอา
ขายมันมีดอก
ของขายมีอยู่นะครับผม
แม่มีหมองขายอยู่ว่าลูกแรกตัวเดียวรับตำนี้
ส ภาพเรียบสวยนะครับพี่น้อง
ประกันตำนี้ตำพ้นทุกอย่าง
สภาพเรียบสวย
รับประกันทุกแนว น้ำสิไล่เบิ่งเอา
ภาพเรียบเป็นสวยนะครับผม ปล่อยหางบันไทยงาม หูเสมอปากพอดีนะครับพี่น้องปล่อยหางก็สวยนะครับผม
โอ้กระทบพอดี
ลูกผู้ตัวแรกนะครับ
ตัวแรก
71เนาะพ่อเนาะราคาห้อง
แม่น7,100 พออยากได้
เอา 71,000นะครับผม ห้องไว้ซื้อพี่น้องต่อรองกันเอา
ห้องได้ต่อได้
แม่ก็สูง150บวกนะครับผม
แม่น
ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อบัดนี้
062
062
781
781
2003
2003พ่อหยังครับ
ครับพ่อแผนน้ำมนต์
พ่อแผนง่วงงามทางอำเภอนามน
แม่นพ่อน้ำมนต์ต่อได้เพิ่งลูกมันลูกหลายคน
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ เอา
เพิ่งลูกมันได้ดังของตุลูอยู่คน
โอ้
พูดอ่ะเพิ่งดังลูกมันได้คน
เอาพี่น้องลูกแล้วนะครับผม
พูด
นี่แหละต่อไปเขาก็ไปซื้อเอาเป็นตัวเมียเนาะพ่อเนาะถ้ามันสลับให้นะครับพี่น้อง
ลูกมันหรอก แม่นแม่นแม่น ตัวแรกได้ตัวเถิกตัวสองกระทับเอาตัวแม่บัด
เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆด้วยครับผมเอา
ลูกแรก ครับครับ
งัวพ่อแผนทางนามนนะครับพี่น้อง
ก็ไปได้ไอ้ว่ารถ
ขยับ
คุยได้คุยได้
ไปต่อนะครับผม
ยืนดีๆยืนงามๆยืนนิ่งๆ
เอามาเบิ่งงัวพี่น้องทางสกลนครนะครับผมสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
เอา จักตัวครับมื้อนี้
เอามา3ตัว
เอามา3ตัวเบิ่งตัวแรกเลย ไล่วันไหนครับไอ้นี่
ตัวนี้เปิดไปหาที่เก้า
59แม่สาว
สมได้เดือนกว่าแล้วครับ
ผสมในเดือนกว่า
ครับผม
พ่อใดครับ
เทพ31
ผสม KF31
แม่นครับ
ใบเบอร์หลอดครบเนาะ
ครบครับ
เอาใบเบอร์หลอด
เบิ่งหลักฐานก็ได้ครับ
เอามาแล้วพี่น้องเอกสาร KF31 นะครับผมเจ้าหนารอ
31 ครับผม
20 เมษาได้เดือน ก็อีกว่ากี่มื้อได้เนาะ
ครับผม
เอา กับถือว่าผ่านรอบแล้วนะครับผม ผ่านรอบแล้วถ้าจะตรวจได้ก็จะประมาณ45มื้อนะครับผมก็ตรวจได้ หรือว่าผู้ใดมักตรวจ ก็ตรวจได้นะครับผมแต่ว่ามันอ่อนอยู่ บ่มีตำหนิเลยหน่อยเนาะ
การตำนี้ครับ
เอาประกันตำหนินะครับผม ส่วนสูงมีหลายมันได้วัดบ่
ไว้40บวกครับ
140บวกนะครับผมแต่ว่าสายตาเบาเอว่ามันเกินนั่นอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นตีต่ำไว้นะครับผมหัวสูงใหญ่ยาวนะครับผม บั้นท้ายนะครับพี่น้องงัวสาวนะครับผม ห้อยหางสวยสภาพเรียบบ่มีปัญหา นมสีเต้าบ่มีติ่งนะครับผม เอา มีใบหูน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องเอา ใบหูของน้ำหมกจับนิดเดียวนะครับผม เอาตะหนวกตั้ง ตะหนวกตรงขาหน้าดีนะครับผม59ได้ราคาห้อง
ครับผม
เอา59ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้เปิดไป57ครับแม่สาวครับ
ตัวนี้57แม่สาว
ครับ
เอาประเภทผู้ใดมักหัวโล้นนะครับผม หัวโล้นแต่งเขาหน่อยเนาะ
ครับผม
หัวโล้นแต่งเขาให้แล้วนะครับผม
แต่เขาให้แล้วเรียบร้อย
หน้าโหนกดีนะครับผม
ครับ
หน้าโหนก
รับประกันตำหนิ
ตัวนี้บ่ทันผสมนะครับ
ยังครับ
อ๋อตัวนี้ยังบ่ทันผสมเด้อพี่น้อง
ฟันน้ำนมครับตัวนี้
ฟันน้ำนมนะครับผมงัวจักเดือนครับ
ว่าอะไรประมาณ17-18 เดือนแล้วครับ
17-18 เดือนเอา
ครับผม
รอเป็นสัตว์นะครับผม
ครับผม
รอเป็นสัตว์ถ้าจับสัตว์เอากับผสมได้นะครับผม
ก็เป็นสัตว์ ครับผม
พี่น้องมักพอใดนะครับผม ไม่ยังถือใจเฮานะครับผม57ไว้
แม่นครับ
มักพอใดก็ไปใส่เอานะครับผม ให้เพิ่นเรียกพ่อให้บางอ้างเทียมันอาจสิบ่ถือใจเฮานะครับผมเฮาถือใจงัวเฮาบ่ถือใจพ่องัวก็มีหาลางคนนะครับผมส้นสูงหลายปานใดครับไอ้
ต้นสูง140ครับตัวนี้
140บวกคือกัน
ครับ
ตีต่ำๆได้เนาะ
ครับผม
เอาตีต่ำไว้นะครับผม140บวก57ราคาห้อง เอาพ่อต่อรองแล้วครับผมได้งัวหัวโล้นไปเชยชมอยู่ในคอกนะครับผม ตัวใดใหญ่ตัวหนึง
มันเล่ครับ
เอา
เป็นมันเล่
ผู้ใดมัก
ไปไทยเพิ่นมันหมดทุกตัวลูกเอ้ย
สายเล่บัดนี้
ครับสายเล่เป็นบามันเล่
สายเล่สายเนื้อ
สายเนี่ยครับ
สิเอาไปเลี้ยงก็ดี
ครับ
ไล่ไปไหนครับไอ้
เปิดไป33,000ครับ
33เป็นงัวเล่นะครับพี่น้อง เอา ผู้ใดมักงัวเล่มออยู่นี่นะครับผม ส่วนสูงดี130ได้อยู่หน่อยเนาะ เอา130บวกได้นะครับผม งัวเล่ ตามสไตล์เลยครับงัวเล่ หางก็สีแต้มเขานะครับผมหน้าก็สีขาว โอ้งามนะครับผม ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับผม
ครับ093ครับ
093
717
717
3114
3114ไอ้ยังครับ
ครับไอเอกครับ
ไอ้เอก
ครับผมอำเภอสว่างแดนดินครับ
อำเภอสว่างแดนดิน
ครับผม
เอาพี่น้องทางสกลนครนะครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆเด้อครับผมเอาใหญ่ในเมียกลับใหญ่ในแก่กลับนะครับผม เอา ขยับเข้าไป ฟังพุ่นนะครับผม คนก็หุ่มกันหลายเที่ยนะครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งงัวงามจักหน่อยนะครับผม ขยับเข้าไปกลางตลาดเบิ่งงัวงามจักหน่อยนะครับผม แม่สาวห้องไรวันนี้ครับผม
65ค่ะ
65แม่สาว โอ้ลูกพ่อใดครับ
CY ค่ะ
ลูก CY 096เอา65ราคาห้องนะครับผม ส่วนสูง135ได้บ่ครับ เอา135เพิ่นประกันให้นะครับผม CY 096 เอา เบิ่งบั้นท้ายแล้วมาเบิ่งหน้านะครับผม เขาห้อยเตียงไว้แล้วนะครับพี่น้อง ห้อยเตียงเขาไว้แล้ว65ราคาห้องนะครับผม ห้อยหางสวยสภาพเรียบโอเคนะครับผมหัวสาว เอา65ราคาห้อง ลูก CY096 จักเดือนละพี่ในใบ
ปีเดือนสองเดือนนี่แหละ
ปีเดือน2เดือน เอา ได้ขวบแล้วนะครับผม หัวหล่นเตียงเขางามขนาดนะครับพี่น้องเนื้อหนังย่นๆผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับผมงัวเมียสาว ฟันน้ำนม65นะพี่น้องราคาห้อง
แม่นค่ะ
65,000 ราคาห้องนะครับผม ต่อรองได้นะครับพี่น้องบ่มีตำหนิเลยเนาะพี่เนาะ
บ่มีค่ะ
เอางัวเพิ่นประกันตำหนิให้นะครับผม ขาทกขาถอนขึ้นกันนะครับผม โอ้ ยืนเหยียดยืนงามดีนะครับลูก CY096 ใบเบอร์หลอดครบเนาะพี่เนาะ
ครบค่ะ
เอาใบเบอร์หลอดครบนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพี่
062ค่ะ
062
467
467
3457ค่ะ
3457พี่หยังครับ
จีค่ะ
พี่จีงัวมาทางไหนครับ
น้ำมนต์ค่ะ
งัวงามทางอำเภอน้ำมนต์เอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆนะครับผม
ค่ะ
เอาขยับมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม แม่ลูกขายกันแล้วบ่ครับ
ขายแตะลูก
เอาขายแต่ลูกนะครับเหลือแม่ แม่หลายปานใดครับไอ้
65,000
เอาเหลือเมียใหญ่ๆ65,000นะครับผม ลูกขายไปหลายปานใดไอ้ซ้ำนี่ เอา บ่รู้คือกันนะครับผม ก็เป็นแม่ลูกนะครับผม เหลือแต่แม่นะครับผม65นะครับผม65นะครับพี่น้อง เอา
บ่เว้ยข่อยขาย
เหลือแม่ใหญ่ๆนะครับผม
ขายขาดทุนกูโก้นี่สัก20,000มันมีหยังบ่เจ้า
เอาเป็นจั่งใดพี่น้องพอเราขายขาดทุน20,000นะครับผม <laughs> เอา เพิ่นต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้องบ่กวนเพิ่นนะครับผม ขอไปเบิ่งตัวใหม่ก่อนนะครับผม ตลาดฝั่งนี้ก็สิเบาบางจักหน่อยแล้วนะครับผมเพิ่นซื้อขายต่อรองกันไป รถลาก็สิออกไปจากตลาดหลายคันแล้วนะครับผม เอา ย่างขยับเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องย่างเข้าไปหาหุ่มเด้อครับ เพิ่นย่างเข้าไปหาหุ่ม แม่ขาวโบดนี่หลายปานใดเนาะพ่อ เอา บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับผม
นี่เจ้าของเพิ่นมาแล้วนี่
โอ้มาแล้วแม่ขาวโบดหลายปานใดครับ หลายปานใดครับ
เปิดไว้55ต่อรองได้
55ท้องไปครับ
ทับเลย
เอา
ผ่านรอบ
ผ่านรอบผสมรอบผ่านโอ้ผ่านรอบแล้ว
เดือนกว่า
ผสม กาเลต KF68 นะครับโอ้หลอดเพิ่นจะเฮียนะครับพี่น้อง วันที่27 เมษายน 65ผ่านรอบหนึงเนาะแม่เอา
ได้หรอวะจิ๊
งัวผ่านรอบหนึงนะครับผม
ซื้อแม่นั่นขายหรอ
เอา55ราคาบนห้องนะครับผม แม่สาวโค้งใหญ่ๆสูง150บวก ติดกระทบมานะครับผม เอา55ราคาห้อง ต่อรองได้นะครับผม นมสีเต่าว่ามีติงนะครับพี่น้องป้อยหางก็สวย ลากดินมับ สภาพเล็บก็ถือว่าโอเคงัวท้องไหนแม่ถ้ามันติดท้องไป ท้องที่สองเนาะ
ลูกมันขายไปแล้ว
เอาลูกตัวผู้ตัวแม่ครับขายไป
ตัวแม่
เอาลูกแยกไป แยกไปโดนแล้ว เอา แยกจนแม่ขึ้นหมดแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักงัวขาวบดๆนะครับผมทรงลูกแดงคือกันนะครับผมงัวเชียงๆนะครับพี่น้อง หน้าตาดี เอา เสียกเขาดังจักหน่อยนะครับผม สภาพเรียบก็งามนะครับพี่น้อง ให้ฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับผม มีเบอร์ติดต่อบ่
093
093
814
814
5698
5698แม่หยังครับ
ไอ้ห้อยลั่น
ห้อยลั่นงัวมาทางไหนครับห้อง
งัวมาเมือง ลูกดังนะมง
เอาทางอำเภอนามน งัวงามทางอำเภอนามนนะครับพี่น้องไม้ตัวแม่
ฮะ
เอาไม้ตัวครับ
นี่กับแม่ลูก
โอ้พ่อแม่ลูกกับแม่น พ่อแม่ลูกหลายปานใดครับ
เปิดไปเท่าไหร่พ่อ59บ่
ต่อรองได้นิดหน่อย
59 ต่อรอง
59ต่อรองได้
ลูกมันงามเลยเด้อ
เอา
งาม
เป็นแม่ขาวโบด ลูกตัวใดพ่อย่างน้ำก้นอยู่หั่นลูกตัวที่เท่าใดครับ
ลูกที่ นี่ลูกตัวที่สองมัน
ลูกตัวที่สองย่างน้ำก้นอยู่นี่ เอา นี่แหละครับพี่น้อง
เพิ่งบักนี้ละดิบักเดียวกัน
ซื้องัวลูกผู้ไปมันก็ดีอย่างหนึงนะครับผม
แม่มันก็เป็นอะไร
เพิ่งบักเดียวกันครับพี่
การเล่นคือกัน
เกี่ยวเขาก็ได้ขายนะแม่เนาะ เอาถ้าอยากขายนะครับผมเบิ่งตะหนอกนะครับพี่น้อง พ่อ2 เดือนไหมแม่นี่
สองกว่า
งัว2 เดือนกว่านะครับผมใหญ่ได้ปานนี้ถือว่าโอเคนะครับผมแม่เพิ่นก็สิพลังน้ำนมดี
ขึ้นเลยเด้ ขึ้นเราไม่เท่าเนี่ย
แม่ก็ขึ้นแล้ว
เลิกให้เลย
เอา
งานขึ้นยังว่าเพราะตอกรักก็ได้นี่ จังว่าได้จับไว้
น้ำนมเพิ่นก็สิดีเติบอยู่ตัวพ่อเนาะลูกยังบูครับปานนี้ เอาแม่ก็สิสูง145ไปหา147นะครับผม59ราคาเพิ่นห้องนะครับผม ผู้อยากได้มาเลี้ยงก็ต่อรองเพิ่นเอานะครับผมซื้องัวลูกผู้ก็สิได้ขายเร็ว ได้แยกลูกขายแม่ก็สิเสื่องติดท้องนะครับผมเฮาสิถ่าเอาตัวใหม่ เฮาก็สิบ่ได้นอนทุนหลายนะครับพี่น้อง ก็สิขายลูกเพิ่นไป 30,000 นะครับผม เหลือหันก็สิเป็นทุนแม่เพิ่น 20,000 กว่าก็สิเป็นกำไรเฮาเร็วนะครับผม เอา นี่แหละพี่น้องการซื้อลูกผูมันดีจังซี่นะครับผม เฮาได้ขายลูกเพิ่นเร็วนะครับผม ลูกตัวแม่เฮาก็บ่อยากขายนะครับผมอยากเอาไปเฮ็ดพันธุ์ตัว เพราะเฮาอยากขายมันก็สิบ่ได้กำไรคือหยังเฮาคิดไว้นะครับผม เอา เบอร์ที่ฝากไว้เนาะแม่เนาะ เอาผมตัวเดียวกันกับแม่เขานะครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆนะครับผม เนี่ยได้แก่กลับด้วยครับ มันๆนะครับ เอา ขยับเข้ามานะครับพี่น้อง
ยับเข้ามายับเข้ามามาซื้อมาซื้อ
หลายปานใดครับแม่ ห้องหลายปานใดนี่
ห่วยบ่ห่วงได้เลยมองสิขายน่ะมาเอารถไปไว้
มองขายเอาเด้
เอาสามเอา40,000ซื่อๆนั่น
เอา 40,000ซื่อๆมองขาย
แม่
เอาผู้ใดซื้อ เอา40,000ซื่อๆ เอาแม่เราสิเอา40,000 บาทนะครับผมมองขายแล้ว เอา แม่เราว่าท้อง3 เดือนนะครับพี่น้องประกันท้องนะครับผม เป็นงัวเคยตีตามานะครับผมแต่ว่าใบเอฟบ่ได้นะครับแม่เราว่านะครับผม ส่วนสูงประมาณ130บวกนะครับผม เป็นวัวเคยตีตามานะครับผมแต่ว่าใบเอฟบ่ได้นะครับพี่น้อง งัวเคยตีตามา น่าจะเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับผม น่าจะเป็นงัวสาวท้องแรก เอา งัวสาวท้องแรก
เข้าไปนั่นข้าวนึงคอยบ้าบ่นั่น นี่ มันบ่เบา
ประกันท้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาประกันท้องท้อง3 เดือนแม่เราว่านะครับผม ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนี่แม่แกมีพี่น้องเขาอยากได้นำ เอา
เบอร์ไม่ต้องหาม
เดี๋ยวให้แม่เราฝากเบอร์ก่อนนะครับพี่น้อง
โทรศัพท์กระต่ายเป็นโลก ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่บอก เฝ้ามาสิขายหัวซื้อโทรศัพท์60
เอา
06
เบอร์ใดก็แม่
064
064
324
324
8 อ้อน3857
3857นะครับพี่น้อง064 324 3857นะครับพี่น้องบ่าวอีทวนให้นะครับผม เอาผู้ใดอยากได้งัวทองก็แม่เรา
น้องมันบ่
มาเอานะครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆนะครับผม เอา ขยับไปกลางตลาดจังหน่อยนะครับพี่น้อง ก่อน สิปิดคลิปอำลาพี่น้องไปนะครับผม
เมื่อวานเรายังเขาเราปอกเราแป๊กยัง
เอา ไปเบิ่งแม่ลูกงามๆนะครับผมก่อนสิปิดคลิปอำลาพี่น้องไป ห้องไรวันนี้ครับพ่อ ห้องไรวันนี้ครับ130,000 บาท เอา ลูกตัวไหนครับ
ลูกสัตว์ตด
ลูกสั้นตูด
แมน
เอา ใบเบอร์หลอดครบเนาะพ่อเนาะ
แมน
ผสมไปครับ
สมแล้วผ่านพอดี
ผสมผ่านรอบแล้ว
รอบแล้ว
ใส่พ่อใดไว้ในท้อง
ใส่บักเอฟเค3113บ่
อ๋อ KF31 นะครับผม
แมนมีใบเรียบร้อย
เจ้าหนารอนะครับพี่น้อง ผสมผ่านรอบแล้วนะครับผมใบเบอร์หลอดครบเนาะพ่อเนาะ ใบเบอร์หลอดครบนะครับ
เรียบร้อย
เอา
ตัวนั้นก็ท้องนั่น
นมสีเต่าบ่มีติง
ท้อง9 เดือนแล้ว
สูง140บวกได้นะครับผม 130,000 บาทนะครับพี่น้อง
ตัวนั้นก็ท้องแล้วนะ
โอ้ ใหญ่หนางามนะครับผม ใหญ่ยาวลึกนะครับพี่น้อง เบิ่งประทัดหลังนะครับผม ว่างพระเขาบ่เฮียนะครับผม
ยืนสวยงามพร้อม
เอา ประทัดหลังว่างพระเขาบ่เฮีย โอ้ สีนี่เจ็บปวดนะครับพี่น้องหายากอยู่นะครับผมเสียดายแต่บ่ได้แต่งเขาไว้เนาะพ่อเนาะ เอา โอ้ 130,000 บาทราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ราคาห้อง
ราคาห้องประกันตำหนิให้พร้อม
ครับ
เอา
ห้องยับแล้ว
นี่แหละพี่น้อง
ตัวนั้น ก็13
เบาเอวายอยู่พ่อเราคือ
ได้ 9 เดือนแล้ว
ว่าเขาหุ้มนะครับพี่น้องเขาหุ้มบ่ได้นะครับมันแสบตา
ได้9 เดือนแล้วนะ
เอา 130,000 บาทโอ้สีนี่ ว่าเป็นงูสิงนะครับผมถือแดด ถือแดดปานงูสิงนะครับพี่น้อง เอาขยับมาเบิ่งของพ่อเราอีกตัวหนึงตัวนี้ก็130,000ประกันท้องนะครับพี่น้องพ่อเราว่าประกันท้อง8 เดือนกว่าแล้วนะครับผม ประกันท้อง8 เดือน8 เดือนกว่า 130,000คือกันนะครับผมเอา นมไข่แล้วนะครับผม8 เดือนจะ9 เดือนแล้วนะครับ
ตัวนี้ท้องแล้วครับ
130,000เอาท้องก็พอได้อยู่พ่อ
ท้องกับกาเลต68
เอาท้อง KF68
กาเลต68
เปิดไว้130,000ตัวละ130,000เลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
เอาตัวละ130,000
ท้อง9 เดือนแล้ว
เอาสูงประมาณ100เกือบ60นะครับพี่น้อง จากสายตาบ่เอกาเบิ่งให้นะครับผมเกือบ160นะครับผม130,000ตัวละ130,000เอาผู้ใดที่มักงัวงาม เหมาะกับพ่อเราหรือว่าอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับผม เหมาะกับพ่อเรา โอ้งัวงามๆกับเขาตลาดมาพี่น้อง นั่นที่ปีหนนะครับผม จะเห็นนะครับพี่น้องงัวงามนะครับผม ตัวละ130,000นะครับผม ท่านใดที่มักนะครับพี่น้อง มาต่อรองพ่อเราเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีกขอเบอร์ไว้ให้นะครับผม ง่วงงามๆสวยๆยืนจังเชื่องนะครับพี่น้อง สูง140กว่าแล้วครับตัว คนผสมรอผ่านรอบอยู่นี่ เอาพี่น้องเขาอยากได้เบอร์หรอพ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
087
087
724
724
9520
9520
พ่อจิต
พ่อจิต
อำเภอสมเด็จ
อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์เฮานะครับเอา พี่น้องเฮาจะเข้าไปเบิ่งอยู่คอกเข้าไปเบิ่งได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามีอีกหลายบ่พ่ออยู่คอก
มีอยู่คมหนึ่ง
เอาเหลืออยู่คมหนึง พี่น้องท่านใดว่ามันบ่เต็มจอมันบ่เต็มตานะครับผมเข้าไปเบิ่งอยู่คอกอยู่หลักเข้าไปต่อรอง
ครับ
บ่ซื้อบ่หาไปกินน้ำกินท่าเนาะพ่อเนาะ
แมน
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม บ่ซื้อบ่หาไปกินน้ำกินท่ากันนะครับพี่น้อง โอ้ยืนงามขนาดนะครับพี่น้อง งวดตลาดนะครับพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวเอก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมท่านใดที่เขามารับชมแล้วนะครับผมฝากจักหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวเอนะครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่จะพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวเอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม